ช่วงนี้จะมีโชคลาภจะได้เงินจาก การแบ่งผลประโยชน์ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ด้านการเงิน กระดุมพระปัตตนิดาวพระอาทิตย์ท่านมาสถิตร่วมกับดาวพระศุกร์จะได้เงินจากการแบ่งผลประโยชน์จะหรือเงินปันผลเงินโบนัสและในวันนี้ก็จะมีโชคลาภลอยจากการเสี่ยงโชคอีกด้วยนะคะทำให้มีความสุขชื่นฉ่ำหัวใจ แต่ต้องระวังในสัปดาห์นี้ดาวพระอาทิตย์ท่านมาสถิตร่วมกับดาวพระอังคารคู่ศัตรู จะมีเหตุมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวปุ๊บปั๊บฉับพลันควรวางแผนบริหารจัดการ การเก็บเงินให้รัดกุมนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนด้านการเงินกัมมะปัตตนิดาวพระอังคารท่านได้ตำแหน่งมหาอุดสถิตร่วมกับดาวพระศุกร์ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ในราศีมังกร ช่วงนี้งานยังต้องคอยปรับปรุงแก้ไขทั้งงานเก่าและงานใหม่ที่มีมาให้รับผิดชอบแต่ด้วยความขยันมุมานะหรือพอมีปัญหารีบแก้ไขแบบเร่งด่วนทุกอย่างก็จะคลี่คลายสำเร็จราบรื่นด้วยดีขอให้ขยันและตั้งใจในการแก้ไขปัญหานะคะอย่าปล่อยให้งานสะสมเป็นดินพอกหางหมูเด็ดขาด ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้การงานก็ต้องเหนื่อยหนักนิดนึงการเงินก็จะพอมีให้ชื่นฉ่ำหัวใจบ้างอาจารย์อยากให้แนะนำนี่เลยค่ะ ให้หาสีผึ้งอสุรินทราหูมาทาไว้ทาปากสีปากเสริมในเรื่องของการเจรจาค้าขายจะทำให้มีโชคลาภขายดิบขายดีสมปรารถนาในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ส่วนด้านความรักในสัปดาห์นี้ ปัตตนิมรณะดาวพระเสาร์สถิตร่วมกับดาวพระพระราหูคู่มิตรและดาวพระพุธคู่ศัตรูก็มาสถิตร่วม ในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่นะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างทำงานยุ่งมากอย่าทำให้ความห่างมีปัญหานะคะมันควรโทรวิดีโอคอลหากันบ้างถ้าเราห่างกันในช่วงสัปดาห์นี้หรือในช่วงนี้อาจจะมีการปะทะคารมกันบ้างแต่ก็อย่าเอามาเป็นเรื่องใหญ่โตหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะคะ สำหรับคนโสดเอาเวลาไปทำงานหาเงินดีกว่า ใครที่โสดอยู่ขอให้โสดต่อไปช่วงนี้ด้านความรักเป็นจังหวะยังไม่โอเค ด้านสุขภาพนะคะ อริวินาศดาวพฤหัส ท่านได้ตำแหน่งเป็นพระเกษตร จะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆปวดหัวตัวร้อนช่วงนี้ดูแลสุขภาพนิดนึง เป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อาจจะนอนหลับพักผ่อนน้อย จึงไม่มีเวลาให้กับตัวเองหรือทำกิจกรรมเยอะเกินไปทำให้สุขภาพเนี่ยเสื่อมโทรม ดูแลสุขภาพโดยการหลับนอนกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ทุกอย่างก็จะราบรื่นด้วยดีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์อยากให้ท่านที่เกิดวันจันทร์ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วมาเจอกับพวกเราทีม โหราศิษย์ฟันธงในทุกสัปดาห์ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อนค่ะ